มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
มันยังก็ใช้แต่สลิปนะ ใช้ก็ใช้แต่สลิปลูกนะ สวัสดีกัน สวัสดีกัน ให้บ้าจะส่งไงไป
เอาเดียวนึงนะ
เอานะใส่น้องเนี่ย ใส่หมักบัวนะมาไม่ช่วย
แม่นะบัวหวานอ้าวบัวปิดไหม้เลยเนาะ
บ้าบ้านี่แม่ซื้อให้นี่นี่นี่ขอบใจกัน
ใจก็
ขอบใจ
ใจใจ
ขอบใจด้วยแม่
ใจเลยแม่
ขอบใจเพลงแม่จอยที่สุดในโลกเลย
เพลงทุกโลกแม่เลย
เพลงแม่ที่สุดในโลกเลย
แม่เพลงทุกโลกแม่เลย
แกชื่อเอ้ยกินแล้ว
ว่าเป็นที่ร้านหน่อย
น้ำบานหมักตาลน้อยนะเอาใส่น้ำแข็งใส่ไหม
เกี่ยว
อ้าว
เด้อเด้อเด้อ
แม่ เฮ็ดส้มหมูให้กินแน่
<laughs>
ลองขอทัก
กันบ้านบอกผมเนี่ย คนมาพอดีนั่น
มาจะมาจะแกก็ดี หมดเลย
ได้ใส่ไม่ไม่ไม่ เอาใส่ใส่
น้อยเนาะคือทำแล้วมาเอาลูกไม่เอาโต๊ะ
เออนัก
ใส่เด็กเขาก็กินนะ
นั่งนั่ง
เออ
ชื่อไม่ใช่
โอ้มีขาทองคำ
คิดเบิ้งบอกว่า
เอาไปสิ
ว่า กินแล้วไหมดอก
แกะแกะ
ป้าคือได้ช่วยคำใหญ่ให้มานานี่บ่
เดี๋ยวตำยัย ไปน้ำกินบ้างบัวเลยนะ หน่ะหวานจับมา นะหวานจังนะ
กินได้ไหม
ได้ได้
ข้าวเปียกอะ
เราก็มาไม่ใช่
อยู่ประเทศอังกฤษ
ป้าประตู
หาย
อยู่ประเทศอังกฤษถึงฝรั่ง
ใจรัก
มีน่าเป็นวัดบ่
ฮะ
ตัวเป็นวัดบ่
ก็ก็
ตัวเป็นวัดบ่
เจ็บแขวแขวออก
ใช่อ๋อ
สิตัวที่สี่กูมึก อ่ะเซลเป็นวัด
เฮ้ยไปสู้แล้วว่ากินนะ เอาเอาช่วยบ้ากินได้ขนมนะกินได้นะกิน นี่มี เอ บี ซี นี่นะ
เด็กสูง
เอาไปป้อนเราด้วยป่ะประตูเลยค่ะ
ประตูต้นบอดมา
ให้ประตูแม่ตู้น้ำเนี่ย กินได้เลยนะ
ให้นะ
เออขอบใจเด้อค่ะอืมขอบใจเลยล่ะเด้อ
เออเข้าใจ
ดูได้เจ็บนะ อืม ใจเด้อ
ถ้าหาสวยมันเลย
แบ่งมันให้ร้านแล้วแม่เมื่อกี้เขาซื้อมาสี่ถุงให้ย่าถุงนึง
ใจว่าไง
ได้ไหม บ่ หอดเลย
เด้อนะ
กินเอาน้ำบานบักตาใส่กระติกใส่ไหม
มาพี่มาพี่ให้ขนมนะว่าว่า
อ่าไปชูบ้าวกินแน่
เออหมกบัวนะอันนี้
คือไม่นางบัวนาง อย่างเอ้ย เลี้ยงบัว บัวอยู่เด้อ
คือมานอนวะ กินเปียกบ่ลูก
ไปล่างก็เด้อไม่ไปล่างสวยก็เด้อ
กินบ่เปียก กินเปียกน้ำตู้บ่
แม่กินน้ำหน่อย
กินบ่
เฮ้ย
ถูกบัวก็เด้อ
บ่เอาออกหลายลูกเอาออกซ้ำกินพอ
พอแล้ว
พอแล้ว
อร่อย
อร่อย
ขาไก่ใช่หรอว่า บอกแม่ซื้อขนมขา
เอาหมดหนู
ฮะโอ้ขอบใจแล้วลูกเด้อ อืม
แถมนายเยี่ยมเลย
แซ่บ
เยี่ยมเลยเหรอ
มาแม่เพลงแม่อะแม่ชื่อไห้อะ เพลงแม่ที่สุดในโลกเลยค่ะ
แตงมันดูโดแม่เลย
เพลงแม่ที่สุด
แม่เพลงเงินแม่ดูโดเลย
<laughs> ทุจ้าป้าลุงกัน ทุจ้าพ่อม ทุจ้าลูกหลานทุจ้า
ฮ้อนไหนกินนั่นมันฮ้อน
มันโมไรหวาน
เรื่อยแล้วเนาะบอกชูเรื่อยเลยเนาะ
บ่ถูกได้เมื่อกี้นี่นะ
แม่บอกเลยแล้วก็บอกได้แล้วมันจับอยู่เนาะ
ให้ว่ากินน้ำเนี่ยลูก ไปให้ว่า ห่านล่นเลย ตัวเจล่นนะฮะ เจฮะ
เอามาไม่คนมันฮ้อนนะสวยนะ
อี
อยากก็มาแล้ว
กินมาแล้วซื้อมาให้กินนะ ที เอ็น
โอ้ยข้าวปั้นได้ไง
เขาปั้นทั้งเขาเหมาที่ว่าเขาปั้น
เนาะ ข้าวเมาก็ได้แค่
ไปสิให้เอ้ยหรอ ถ้าบ่กินก็ใส่ใส่เมี่ยนลูกมันสิมันสิบ่กรอบฮะ มันสิบ่กรอบได้ฮะ อ่ะ ตู้ลูกบ่ได้ให้บ่ลูกมานาน่ะ ลูกบ่ได้ให้อยากเมื่อบ่
บ่นะ
บ่ บ่ บ่ได้ให้บ่ลูกบ่กินหมักบัวบ่เอาไปเอาไปแม่สิแก้ให้ไป ไป เอาไปไป
ใหญ่เลยเนาะอ่างเนาะ
ขอบใจตู้กัน ขอบใจ
เออ
เออ คือบ่เอาให้บ้าวกินน้ำเนี่ย คือบ่เอาให้บ้าวเนี่ยหมักบัวนะ
แล้วเอารถบ่เอาอะไรอยู่หรอก
จับมาให้บ้าวเนี่ย
หายก่อน
เออให้บ้าวไปนี่
ใจเด้อ ด่าเด้อ
ขนมเด้บ่ให้บ้าวกินน้ำบ่ กินบ่บ้าวเสร็จแล้วบ่
กินมาเบ้า กินมันบ้า
โอ้ขอบใจเด้ออีหล่าเด้อให้เบิดเลยบ่ป้า
เก่งแท้ติ เก่งแท้หลานนี่ติ
โอเค
เก่งแท้หลานนี่
เจ็บบ่ลูกมาแม่จิเป่าให้มา
สวยบ่ล่ะ
บัว
แบ่งแม่แบ่งใส่ถุงเมี่ยนให้ร้านเนี่ยด้วยแม่
เป็นยังไงก็เปลี่ยนนะ
หน่อยนึงกระเปียกนะ
เออ
โอ้แซ่บอยู่ได้เนาะ
แจ่มแล้ว
เอาไปแค่แล้วเลย
อืม
อีกหน่อยคือสิมาร์กว่ามันเป็นตัวโตเลขหนึ่งเลขสอง เอ บี ซี อย่างฮะ เอาดูมา
เอ บี ซี ข้าวหนุ่ม ขนมปังกรอบ
มันขมบ่ มันขมบ่
เพราะผมเลยบ่มีผม
บ่มีอันขมนี่
มีมีกูกู
เอ
ต้องบัวแหละ
อ หักแกงไงเฮาว่าเจ้าว่าเจ้าชื่ออยู่เฮาเลยบ่ได้เอามาให้
ที่ย่างอยู่ทำไมถึง
เฮาให้ยามากนึง
ยังไง
มักแตงไงฮะได้
แต่ยังเออ ยังอยู่
ภูเขากับป้าลุงเอ้ยจังหน่อยก็ได้เกี่ยวแล้วหู ออกไปแล้ว เขางามผลอีหล่าผ่านมาน้ำนี่บ่น้ำท่วมเข่านี่บ่ บ่ ผ่านมาน้ำท่วมนี่บ่
ทำหน้ากลัว
ผ่านมาน้ำท่วมท่วมเข่าอันนี้จะมาจีท่วมมื้อนี้จักจ้ะ เมื่อวานนี่ได้นะตื่นมาเอ้ยย่านวะย่านยังน้ำลายวะน้ำที่ใช้น้ำท่วมเข่าตู้วะ
เอาผมเขาหน้า
อืมยี่
น้ำท่วมมาลูกว่า อย่าให้ลูกตกได้มานั่งหิดูลุมพี่ไว้ดูไว้ ลุมพี่ไว้กินบ่เปียกน้ำตู้กินบ่
บ่
บ่กินแม่เอาใส่ถุงเมี่ยงก่อนเด้อแม่
เออ
เอาแต่เส้นมันหาบ่พักนั่นบ่ บ่ให้ร้านก็จ้ะ
เบิดบ่ต้องหา
น้ำ
เอามางานกินไหมเอา
พวกมัน งูบอก
ห่อไว้ไหน
เบิ่งครับกำลังไปเรื่อง
น้ำพาบัว
นั่ง
เออเอาถุงนึงแล้วเอาห่อสองคนจะพอเลย
งูบอก ยังถูก
ข้าวงามเนาะ
ทำน้ำนะ
อืมข้าวงามนะป้าลุงค่ะ
เขาว่าตัว ทำน้ำมันลุง
เออ
จังหน่อยแม่จอยก็ออกกำลังกายแล้วจังหน่อยนี่จ้ะ
จะเห็นว่าเขาไม่เคยออกมาดู
จะได้ขึ้นไป
พยายามออก
เริ่มแบบ
มันออกเขียบอกกันนะ
เดี๋ยวได้ถุงนึงไม่ได้แก้
น้ำออกน้ำน้ำออก ตะกี้เขาว่าเขาไม่ออกเลยเขาไม่ออกขึ้นเสาเนินออกไปเสาไม่จะออกโอ้ตกใจแล้วมันกล้าเข้าตัวเอง
สามถุง หาถุงนึงครับเอาถุงนึง โอ้ย
แบ่งเอาก็ได้แม่มัน
เลยเลย
แม่ง
กินไว้เบิดเลยนะ
เอาหน่อยนึงนะเอาจะเสียนมันเมียนให้มันหน่อยนึงฮัน
กินแน่
กินรส
กินแน่เป็นมาแก่
เอาดูมา
อืม เอาไปเอาทำกันเลย
อ่ะเอาอีกรสแบ่งเอารสเอาหน่อยนึงหั่นเมียนให้มันนะ ตอนหมูตอนมีนะกินรส
เอารถนะ
มันแข็ง
ถูกแบ่ง
บ่นะ ก็จะไปทำอะไร
ใจนะ
แม่
เลย
เอาผักมันเลย วาดมันกินไม่ได้หรอกผัก
ชิ้นหมูเอาหรอกเออแม่มันแข็ง
ถึงบ่นะ นะ
เออ
ถึงบ่ขับเสียงนะ
เองนะ
น่ากินมาขับเปียก
เออนั่งนะ
ฮะ
น้ำหวานก็มีนะน้ำหวานตาลน้อยนะ
กินน้ำหวานด้วยค่ะ
อืม
ได้มาพริกมันบ่มีบ่
ตกนะเฮ้ย
มาพี่ละมาพี่
มานั่งอยู่ลุ่มพี่
มาพี่เอานี่เอากินบ่นี่เอา
หาไปกินน้ำมาไว้
กินบ่นี่เอา อ่ะ ไว้ไว้ไว้ หมูสามสั้นนั่นนี่
มันบอกกินมันบอกเคยกิน
กินบ่ ซิมบ่บ่อยากซิมบ่
กินบ่นางเกิด
กินบ่นะนะ
กินบ่กระเปียกนะ
นะ
ทำกินในตู้สิแบ่งให้ได้
จะกินสิแบ่งนะ
เอาวะ
แบ่งให้ได้
แคบไรกันชื่อมาจากเชโน่เพื่อ
ฮะ
บ่กิน
บ่กินบ่นะ
เอาแต่เส้นมันหาเมียนหายแล้วนะ พักพึกแล้วเอาออกรถ
เออ เดี๋ยวได้
เออหน้าเมื่อแล้วนะ
เอาพักมันออก เออ
เดี๋ยวเออหน้ามาใหม่ลูก <laughs> ใช่อย่างเครื่องปรุงมันก็คือมีอยู่โจ้ ทำปรุงแล้วมันจะปรุงลาย
ไอ้จ้ะ
ทำมาห้าบ่ปรุงไงแซ่บกลัว งามไหมอ่ะ
บ่
น้ำมันคือบ่มีบ่
ช่างหมูมี
เอาน้ำมันอันนี้มันตรงนี้ลูก
น้ำทงน่ะ
ตกได้ลูกอ่ะ
ลงมาแล้วลงมาแล้ว
เอาไปนั่งมาพี่มาพี่
มาพี่มาพี่ มากินน้ำตู้พี่ไว้ไว้บาดตกได้ฮัน
นี่นะมา
มาพี่ไว้แม่สิแก้วบัวให้ดิไว้
โอ้
อะ แซ่บวะล่ะ มักตาลน้อยมันกุดๆบ่
เออเออเออมาพี่
มาพี่มาพี่
หลายไปข้างหลัง หลายตกกลางตกกลาง
มาพี่เด้อ มึงแน่มึงแน่ไปตู้กับตู้แล้วกินเป็นอยู่บ่เนี่ยถามแล้วอยู่ฮะ ตู้แซ่บบ่ค่ะถามตู้กับถามบ้าอยู่แซ่บบ่
เจ็บอะไรบ่ที่
แซ่บแล้วเดือนหนึงได้กินเทื่อนึงเนาะ
<laughs>
แซ่บแล้วเว้ย
น่า
แต่กันไปกันยังไม่ได้กินวัน
หาขนาดตัวเองไปยังไม่สู้กิน <laughs>
เต็งไปยังไม่ได้กินวัน
พักกะลายทุงอยู่ได้
เอาไม้แม่นะใส่
อ๋อกินแล้วนะพักนะ
บ่ได้อันเครื่องปรุงมันนั่นนะ
สิกินมันไหน
พริกแดงๆโน้นนี่ว่า
น้ำไม่ได้น้ำถุงอันนี้ได้ที่ถุงพักนี่ได้
มันก็คือแบบ พักอยู่นะ
สามีกับมียำนี้ชาโมมีกับบ่มี
ลอง ก็มีอย่างไรเนาะแล้วเอา
อันนึงบ่นี่เด้อใส่มัน
เออใส่ถุง
อืม
ใส่ลูก
ใช่ยังไงใช่มันไม่ได้แซ่บอ่ะ
ฮะ
ใส่ปรุงลายคือยัง
ใส่น้ำปลาคือแบบ
ให้น้ำมันเลยใช่ไหมล่ะคือผู้ชายบ่เราเถอะ
ใช่ก็กินหมูได้เลยกินหมูได้
กินว่าติ
เออ
มาหน่อยนะ
มา ไปนอนอยู่พูด ตกเลย
เดี๋ยวพริกมันนี่
มาพี่มาแก้ให้มา เดี๋ยวให้ดิดมันสิบาดมือ เอา
ข้าวเปียกนะมัน อันนี้บ่ข้าวเปียกบ่นี่
ข้าวเปียก
มันมันบ่อยากเข้ากับ <laughs> น้ำมัน
มา
กินนั่นแหละมันเชื่อนั่น
เอากระเปียกเบิดเลย
จางแกล้วอยู่จังซี่นะ
ใส่บ่น
บริสุทธิ์เพอ
ถ้าเป็นคือถ้าเป็น
อืม
ถ้าเป็นแบบ มีขาวมีหยังอะมันสิเข้ากับน้ำมันพอดี
อืม บันน่ะบันน่ะ บัวไผ่มักไง เครื่องปรุงมันก็มีได้เถอะ น้ำถุงพักเด้แต่ละอันนั้น
ต้องเอากะปิ
หญ้าบ่ได้เอาให้เราซ่อมเมื่อกี้นี่ ปรุงปรุงหรอกคนเฒ่านะ
เราบ่ปรุงเนาะ
เพิ่นอยากแว่งเอาหน่อยนึงเลย กินบ่เบิดเพิ่นว่าเอ้าเบิดก็ให้ป้าได้กินบ่
งั้นก็จะกินเบิดตัวให้เลย
อืม
มาพี่ดู ก็ไงจ๊อกอะฮะ คลาดให้คลาดนี่อยู่ลูกเดียวนี่กะ
คนคนมีบังเนาะ คนดุคนมันเนาะ
มึงไงมึงไงบ่าวใส่พริก บ่าวใส่พริกได้อยากกับเราวะ
กินบ่นะเด้อ นี่นี่สินี่นี่เอาไว้นี่
มันจะกินไปสิ่งนี้ เอาวะลูกเอาวะ
เห็นบ่
เอาวะ
น้ำกันบ่
เอาใส่ถ้วยแว่งเอาวะ
จ้าเอ๋
เอาวะพวมนะบ่าวท่านน่ะนั่นน่ะเอาวะ
เอาไหม
เราใส่พริกใส่พริกได้
วัด บาดเอ้ยแม่ถามนะสิเอาอยู่บ่เส้นมันน่ะลูกสิ
ใส่
ลูกสิกินไหม
บ่
บ่
แกล้งหัว <laughs> เกลียดเด้คอหักกันเนาะเอ้ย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 
เอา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 นั่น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 
เย็ดเย็ด
เอ้ยนากินไหมเอ้ยนา
ฮะ กินบ่หน้าแสดงให้
นาเอาบ่
ไม่กิน
บ่พี่ผู้ใหญ่
ไม่บ่ยา
ไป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  มานี่แม่สิบีบนี่ให้พังนี่วะ ฮะนี่ ห่าน
<laughs>
นานานา
ดอกไม้
พูดไปเอาไว้หมักบัวแม่น้ำน้ำเอาบัวแม่แม่สิแก้ให้ได้ไป
ดอกบัวอ่อนแซ่บคักดีเนาะ
มันหวาน
โอ้วะนอน
เออ
หญ้าสต๊อย
เราต้องขายตลอดเท่
เราอ่ะขอยังชิเมื่ออยู่แล้ววันโคกนะเราอ่ะ
เอามากับมาได้สิดอกแต่วันนี้ได้มาขายด้วยได้สิดอก ชื่ออยู่ดอกสิดอก อืม
ฮะซาเฮาน่ะปรุงกับบ่ปรุงน่ะตอนท่านน่ะปรุงน่ะแซ่บกว่าสำหรับเฮาแล้ว
อืม
ใส่แต่น้ำตาลนะ
อือหือ
ใช่อยู่นะ
แซ่บอยู่
ไปปรุงเนี่ยโดไปจักน้ำตาลไปจักไปสั่ง
เอาของนาว
ไปเบิดแล้วเพิ่นเฮ็ดมาให้
อืม
เสียของกันเนาะ
แต่ว่าบ่แซ่บติ
เราใส่ว่า
แม่มันแซ่บแล้วว่าจนเป็นใจใส่เบิดเนาะ
อืม
น้ำตาลบ่หรือน้ำเป็นนัวบ่
น้ำตาลขาว
น้ำตาล น้ำตาลกับพริกป่น
กินกินไปก่อน
น้ำตาลขาว
ผมใส่แต่ว่าพริกนี่แหละมันบ่เป็นตาแซ่บ
อืมไม่ขีบถูก็มีบ่ใส่ อย่าแม่เพิ่น
เราบอกเคยนะ เกิดมาบ่จัก
ถูกอ่ะ
ว่ามึงเนี่ยว่าไปตู้ไปว่า
อืม
ขนาดไปตลาดยังบุกล้ากินเพิ่นว่าว่ามึงเนี่ย
ไปกินหมูกระทะก็ยังบ่ได้ใส่น้ำโจน้ำจิ้มเนาะ
ไม่ได้กินเยอะ
บัดมาใส่แล้วหมูแซ่บดิ
อืม
อืม
พ่อเขาจะกินหมดแล้วเนาะ
อืม
เป็นแน่หนามนแข็งวะ
คือบ่ให้ไอ้หน้าเนี่ยอันน้ำน้ำตาลบอกน้ำน้ำหวานน้ำตาลน้อยอ่ะ
อืม
อืมก็คือบ่เป็นแล้วเนาะ
เป็นหน่อย
เอาเอาเอา ลงมา เอาลูกกินก่อน
ว่ากินก้อมเจ้าหั่นนี่เจ้าก็ยังสิกินหมูแม่นติ
ถ่ายคลิปข้างหลังก็ได้วะ
เออ แซ่บอร่อย
มีตู้ไปตลาดเมื่อวานนี่ก็บ่บ่ซื้อกินบ่
นักกินยังน้ำก๊อกยัง
น้ำต้มเยอะ
อืม
พูดปากเกมนะ
อืม
พ่อไปอยู่แล้วไปตู้ไปตลาด
เกิดมา
ไม่ตู้ผมมีเงินเนาะอ้าว อยู่เอาเมื่อเดียว
ตูเป็น
มึงจะไปหาพี่เอาเองที่บ้านนี้มึงจะแกงกบกัน
มันจะมี
กูวางไปแล้ว เออ
มีทั้งเบิดเลย
เอาเราสั่งมา
เออ
นั่นบ่
มึงทำแบบจะมาอยู่วันไปแล้วแม่แม่มาสุภาพมันไปแล้วว่ะ จะมาอยู่ว่ะ
มาอยากกินน้ำบ่ลูก
น้ำอะไร
กินน้
เออรักน้องเลยนะ กินน้ำเออ เออ อืม อืม กินบ่
ำกินยังมาดู
กินเปียก กินข้าวเปียกกินบ่
เปียกตัวจะกินบ่
กินกับพ่อได้นางเด้อ
เห็นประตูกินคือแซ่บแท้ติบะ
เออ
ตะไงตะไงอยู่อะ
กินได้หวานจ้ะเดี๋ยวบ่กินกันบ่กินจ้ะ
มันก็น้
กะปิก็มี
น้อยใช่นะกินบ่ โอ้ย
เอาอย่างอยากเนาะ อยากก็บ่กิน แต่อยากก็เอาแล้วเด้ออยากก็เอาแล้วบ่กิน อยากลงกัน
บ่เกินบ่เกินนั่นเดือนหนึงฮอดบ่เดือนเนาะบ่ฮอดเท่าจัก
แปดพัน
เหนื่อยก็ได้เกี่ยวข้าวแล้วชุกสะดืออยู่
อีกสองสามแล้วก็
บ่เดินนี่บ่เนี่ย
บุญจงเฮือนี่เกี่ยวข้าวแล้วบุญจงเฮือ
พอแล้วผมไปใช่ละ
ำกินน้ำบ่ น้ำให้บ่ไอ้บ่
ปากเพิ่น
ไอ้อี
เจ้าเยอะ
ให้บิด
ผู้ใดท่านน่ะออกก็มีพี่น้อง นาไปจอยออกแฮบจะเบิดเด้เขาจะเบิดคู่ให้ละ กำลังกำลังซี่กำลังสิก้ม ก้มแล้ว
อืม
ก้มแล้วก็มีใกล้สิพ่อเขาเมาเลย หน่อยไปตู้แล้วเฮ็ดเขาเมาแล้วนี่นะ
เออต่ำต่ำแล้วจ้ะ
ถึงน้ำมา
กินน้ำด้วยนะลูก
ได้เพื่ออะไรละ
จะไปใกล้ได้นะฮะนะสิตกตุยลงพังนั่นฮะ ฉันกินอยู่ห่านมันจีแซ่บอยู่ดอกมันมากินอยู่เฮือนนะมันเส้นมันติดกันนะ
กินที่กันหมดละลายเลยพี่
โตนะ
เอาบ่นี่เอาบ่นี่
เบิ่งแม่สิเฮ็ดน้ำบานตาลชูกินนี่
แน่เป็น
โอเคสะ แม่จอยก็สิจบคลิปเพียงสำนี้ก่อนป้าถึงภาคก็งามแท้นี่ป้า มีแต่ไก่มีแต่กวางพุ่นล่ะ เอองามเลย
มันแบบ
งามเลย อ่ะ เอามาสบายดีป้าลุงก่อนสิจบคลิปแล้วนี่
เชียงผ้าด้วยนะ
เออสบายดีกัน
เชียงผ้าไม่ดู
เออถึงผ้าตื่นมาเลยอยากมาหน้าได้นี่ได้แกะแค่แกะขี้หูขี้ตาอยากมาหน้าได้ได้นี่ได้สบายดีกัน
อืมบายดี
เออสิแล้วว่าคนเก่งค่ะ ไปแล้วสบายดีกันนะ
ใคร
เออ